สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้นะครับสิพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิงลักษณะท่อนพันธุ์นะครับ ว่าเฮาตัดจั่งใดนะครับ ที่ส่งให้พ่อพี่น้องนะครับ ผมก็สิบอกวิธีการตัดนะครับ แล้วก็บอกว่าแก่จั่งซั้นจั่งซี้ค่อยเหมาะในการส่งนะครับ ผม อันดับแรกนะครับพ่อพี่น้องก็ต้องท่อนพันธุ์นะครับ ก็ต้องมีอายุนะครับ ของหญ้าตอนั้นๆ หรือรุ่นนั้นๆ นะครับ ก็สิอยู่ที่ประมาณ 2 เดือนขึ้นไปนะครับ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนขึ้นไปนะครับผม ส่วนต่อหน้าที่พ่อพี่น้องเห็นนะครับ อันนี้อายุจักเดือนแล้วนี่แม่
3 เดือน
อันนี้คือแม่บอกว่า 3 เดือนนะครับผม 3 เดือน แต่ว่าช่วงนะสิงหา กันยา ตุลานะครับ ก็จะมีการออกดอกนะครับผม ของท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับผม นี่ เดี๋ยวสิให้แม่ตัดให้เบิ่งนะครับ ว่าตัดที่ส่งให้พี่น้องนะครับ ตัดจั่งใดนะครับ นี่ครับ สังเกตง่ายๆ คือจั่งใดแม่ ว่ามันแก่นี่ สังเกตว่ามันมีฮากนะครับ มันมีฮากตามข้อต่างๆ นี่ มันเป็นตัวบ่งชี้สำคัญเลยว่าท่อนพันธุ์เนี่ยแก่นะ แล้วก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วนะครับผม พวกนี้แหละครับที่ส่งให้เกษตรกรนะครับ ที่นำไปขยายพันธุ์ จริงๆ แล้วคันสิตัดให้งัวนะครับ ผมก็สิแนะนำให้ตัดต่ำกว่า 2 เดือนนะครับ หรือ 1 เดือนครึ่ง 2 เดือนนี่ได้พ่อพี่น้อง เพราะว่าท่อนมันสิบ่แก่ปานใด อันนี้คือมันแก่นะครับผม มันแก่นี่ก็บ่เหมาะให้กับงัวกินนะครับ แต่คันเป็น 1 เดือน 1 เดือนครึ่ง 2 เดือน ก็สิเหมาะมากๆ เลย เป็นหยังผมคือแนะนำให้ตัดช่วงนี้ เพราะว่ามันก็บ่อ่อนปานใด มันก็บ่แก่ปานใด มันพอดีนะครับผม แล้วก็มันได้ปริมาณหลาย จริงๆ แล้วพ่อพี่น้องตัดต่ำกว่า 1 เดือนก็ได้นะครับ มันก็สิแตกกอแตกพุ่มสวยงามเลยนะครับ แต่ว่ามันสิได้ปริมาณหน่อยนะครับผม มันสิได้ปริมาณหน่อยในการตัดต่อรุ่น คันพ่อพี่น้องตัด 1 เดือนครึ่ง 2 เดือนจั่งซี้ สิเหมาะมากๆ เลยนะครับ นี่ที่แม่ตัดไปแล้วนะครับ เป็นตอลักษณะจั่งซี้นะครับผม อันนี้คือหนึ่งตอนะครับ คันมันเกิดรุ่นต่อไป มันก็จะออกมาสองหน่อนะครับ หนึ่งหน่อทั้งนี้ สองหน่อทั้งนี้นะครับ มันก็สิเพิ่มทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้ตอใดแล้วนี่ครับ
ตอสองค่ะ
อันนี้ตอสอง
แม่น
อ๋อ ตอสองนะครับ อันนี้คือตอสองนะครับผมพ่อพี่น้อง ตอสองก็ยังแตกกอดีปานนี้นะครับผม นี่ นี่ตอสองนะครับ นี่ เดี๋ยวสิให้แม่ตัดให้เบิ่ง วิธีตัดนะครับ ตัดง่ายๆ นะครับ ตัดให้มันต่ำๆ นะครับผม รวบแล้วก็ตัดนะครับ นี่ครับ ไอ้ข้อดีของตอสองก็คือนะครับ มันแตกกอหลายนะครับผม แต่เมื่อเทียบกับกอหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ มันก็สิลำต้นนะครับ มันก็สิอวบบ่สู้ตอหนึ่งนะครับ ตอหนึ่งมันก็สิอวบกอจักหน่อยนะครับผม แต่ตอสองนะครับ มันก็สิแตกกอดีกอนะครับผม นี่ อันนี้คือปล่อยไว้สูงๆ นะครับ ปล่อยไว้โดนๆ เพื่อที่จะเป็นท่อนพันธุ์ให้กับเกษตรกรที่สนใจนะครับ หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ จริงๆ แล้วนะครับ เฮาก็มีหญ้าหลายสายพันธุ์นะครับ บ่ว่าสิเป็นนรกจักรพรรดินะครับ เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ หญ้าหวาน หญ้าเนเปียร์ปากช่อง 1 นะครับ เฮาก็มีหลายๆ สายพันธุ์นะครับ แต่เฮาก็ทดลองปลูกแล้วนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ ของเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ มันก็ตอบโจทย์นะครับ และก็ของนรกจักรพรรดิก็ตอบโจทย์คือกันนะครับ แต่ว่าฟาร์มพวกผมนะครับ คือมักจำนวนใบ เพราะว่าใบของท้ายเขื่อนน่ะมันหนากว่านะครับ ผมก็เลยลงท้ายเขื่อนหลายนะครับ คันเกษตรกรที่สนใจนะครับ ที่อยากได้ท้ายเขื่อนก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรหรือช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สิถิ่มไว้ใต้คลิปนี้นะครับ คันพ่อพี่น้องนะครับ อยากรู้อันใดนะครับ ก็สามารถโทรมาถามได้นะครับ บ่ว่าสิเป็นการใส่ปุ๋ยสูตรอีหยังนะครับ หรือให้น้ำจั่งใดนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ บ่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ โทรมาสอบถาม เพราะว่าผมนะครับก็ซอยเกษตรกรนำกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะแชร์ความรู้ให้กับเกษตรกรนะครับ เพื่อสิให้พัฒนานะครับ พัฒนาปศุสัตว์นะครับ พัฒนาเกษตรกรเฮานี่แหละ พัฒนาไปพร้อมๆ กันนะครับผม โอเคครับ มื้อนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อน คันพ่อพี่น้องนะครับ ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ